ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมายให้ความจริงก็คือให้กล่าวเกริ่นนำนะครับ ภาคที่2หมวดที่2นะครับเรื่องแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐ ซึ่งความจริงแล้วผมนั่ง ฟังท่าน สมาชิกนะครับสภาปฏิรูปอภิปรายมาตั้งแต่เช้า ซึ่งหลายท่านก็ได้กล่าวพาดพิงแล้วก็แนะนำให้ข้อแนะนำทั้งในเชิง เพิ่มเติมนะฮะสร้างสรรค์ให้เขียนใหม่ให้ปรับอะไรต่างๆไปแล้วเป็นจำนวนมาก บางท่านก็ให้คำแนะนำท้วงติงว่าน่าจะมี นะครับน่าจะมีบทบัญญัติที่ ให้ถึงขั้นที่เรียกว่าบังคับให้มี ให้รัฐต้องทำการหน้าที่นั้นไปเลยนะครับอย่างไรก็ตามผมเองได้รับมอบหมายมาให้เป็นผู้กล่าวเกริ่นนำ ในหมวดที่2ของภาคที่2นี้และในที่จริงหลังจากผมเองคุณบรรทูลเศรษฐวิโรจน์เศรษฐนะฮะศิโรจน์กับคุณสุภัทราแล้วก็หรือไม่ก็อีกคนอื่นก็จะน่าจะชี้แจงเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับในฐานะที่ผมรับผิดชอบเรื่องแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐในตอนที่ ชั้นอนุกรรมการยกร่างเนี่ยต้องสารภาพเล่าให้พวกเราฟังว่าอนุกรรมการเองก็ ความจริงก็เป็นความตั้งใจของคนยกร่างรัฐธรรมนูญครับอยากเขียนร่างให้สั้น นะครับให้สั้นนะครับผมทำ เขาโครงร่างดั้งเดิมเนี่ยสั้นอยู่แล้วนะครับต้องเรียนท่านบอกจริงๆนะครับถ้าจะให้สั้นจริงๆแล้วคนเรียนวิชารัฐธรรมนูญต้องบอกว่า หมวดเนี่ยแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐนี่ จริงๆแล้วเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ครับ นะครับจริงๆเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ครับ แต่เนื่องจากนะครับต้องกล่าวอย่างนี้ว่าประเทศแรกที่ผมเข้าใจว่าเราเริ่มเขียน นโยบายพื้นฐานของรัฐไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นครั้งแรกในปี 2492 เราไม่ได้เขียนแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับแรก 2475 นะครับ การเขียนแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐ หรือแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะครับ ไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นมิติใหม่นะครับซึ่งประเทศไอร์แลนด์ประเทศอินเดียเป็นผู้ริเริ่มนะครับแล้วก็ มีความหมายมีการหน้าที่บางอย่างนะครับ คณะกรรมการยกร่างก็ได้พิจารณาแล้วเห็นกันเป็นเอกฉันท์นะครับว่าแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐหรือของรัฐเนี่ยต้องเขียนต่อไปเราไม่สามารถที่จะยกเลิกได้แต่การเขียนนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนี้ต้องเขียนให้พอดีนะครับให้มีดุลยภาพมีดุลยภาพระหว่างอะไรครับระหว่างสิ่งที่เป็นประเพณีส่วนหนึ่งนะครับเรายอมรับในสิ่งที่เป็น tradition ของเรานะครับกับยอมรับสิ่งที่ต้องก้าวหน้านะครับต้องเดินไปข้างหน้านะครับ คือหมายความว่าคุณจะเห็นได้ว่าในร่างของหมวดนโยบายพื้นฐานของแห่งรัฐของเรานี้มีหลายเรื่องที่ก้าวหน้าออกไปกว่าเดิมเป็นอันมากนะครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีดุลยภาพนะครับ เพราะว่ามีดุลยภาพระหว่างสิ่งที่ปฏิบัติได้กับสิ่งที่เป็นความใฝ่ฝันของประชาชน ซึ่งผมพบนะครับความจริงเราพบมาแล้วนานนะครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราพูดถึงแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐเนี่ยท่านสมาชิกสปช.จำนวนมากหรือประชาชนไทยจำนวนมากหรือคนที่ไหนก็เป็นจำนวนมากก็มักจะฝากเรื่องนะครับที่ตัวเองคิดว่าเป็นความใฝ่ฝันเป็นความหวังเป็นความหวังนะครับเป็นอุดมคติของเราเนี่ยเอาไว้นะครับถ้าเขียนโลจิสติกตัวนี้ก็ไม่ครบต้องให้ตรงนี้ด้วยเขียนวิทยาศาสตร์แล้วไม่ครบก็ต้องเอาเรื่องวิจัยด้วยอะไรยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับก็มีคนฝากมาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น ในท้ายที่สุดก็ แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐที่นำเสนอในที่ประชุมแห่งนี้ซึ่งได้อภิปรายไปแล้วบางส่วนนี้ต้องเรียนว่ามีส่วนที่ก้าวหน้าขึ้นไปบางลำดับแล้วหลายส่วนก็เพิ่มเติมไปตามคำเสนอแนะและข้อเรียกร้องของท่านสมาชิกนะครับอย่างเช่นเรื่องเขียนเรื่องการกีฬาเรื่องวัฒนธรรมเหล่านี้ก็เป็นวิวัฒนาการของสังคมเราแต่ยังไงก็ตามนะครับผมขอหมายเหตุไว้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า นโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนี้ไม่ใช่ บทบัญญัติที่เป็น ภาคบังคับนะครับ จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่กรอบใหญ่ๆหรือเป็นแนวทางใหญ่ๆให้รัฐหรือรัฐบาลที่พรรคการเมืองที่จะมาจากการเลือกตั้งนั้นเขาได้คิดพิจารณาและคำนึงถึงในการ ตรากฎหมายนะครับแล้วก็ในการวาง แนวนโยบายบริหารราชการแผ่นดินในทางปฏิบัติเองเขาคงต้องทำส่วนอื่นๆเข้ามาร่วม คลุกเคล้าเข้าด้วยกันด้วยเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นการวางกรอบใหญ่ๆให้กับการพัฒนาประเทศเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่เป็นหมวดบังคับตายตัวนะครับถ้าเราเขียนต้องนึกนะครับผมขอตอบไม่ขอเอ่ยนามนะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายเมื่อเช้านี้ว่า นะครับว่าแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนั้นน่าจะมีบทบังคับบางอย่างให้รัฐบาลต้องทำท่านลองคิดดูนะครับถ้าท่านบังคับให้รัฐบาลต้องทำทั้งหมดแสดงว่ารัฐบาลของพรรคที่มาจากการเลือกตั้งใดๆก็ตามนะครับก็จะไม่มีเสรีภาพไม่มีอิสระไม่มีเจตจำนงของประชาชนที่เขาได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยในการบริหารประเทศเลยนะครับรัฐธรรมนูญของเราก็เป็นรัฐธรรมนูญที่แปลกประหลาดอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามที่เราเลิกเขียนเรื่องนี้ไม่ได้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติคงมีเรื่องฝากให้คณะกรรมการยกร่างเพิ่มเติมขึ้นเป็นอีกจำนวนมากนะครับผมก็พยายามจดลิสต์ไว้นะครับว่าท่านฝากเรื่องนู้นฝากเรื่องนี้ต้องไปเพิ่มเติมขึ้นเป็นอีกจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นหมวดนี้ก็มีความหมายมีการหน้าที่แบบนี้แหละครับแล้วก็หวังว่าคงจะให้เห็นดุลยภาพระหว่างความหวังอุดมคติของเราที่เราอยากจะให้บ้านเมืองของเราเป็นไปอย่างไรจริงๆแล้วต้องคิดนะครับว่ารัฐธรรมนูญในส่วนนี้เป็นแค่ แนวทางเป็นกรอบใหญ่ๆของการ เจตจำนงในการตรากฎหมายระหว่างแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินครับครับขอบพระคุณครับ